สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับ KruPai ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ เรื่องการขยายพันธุ์ของส้มค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีวิดีโอการตอนกิ่งของส้มโอมาให้เด็กๆได้ดูกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปชมวิดีโอการตอนกิ่งส้มโอได้เลยค่ะ
ครับผมนี่คือวิธีการ ตอนกิ่งพันธุ์ส้มโอนะครับ ถ้ามือใหม่จริงๆเราไม่รู้ว่าจะฟันยาวแค่ไหนเราก็ดอกหญ้านะครับวัดเลยว่าเราจะใช้ความยาวเท่าไหร่วัดรอบกิ่งได้ประมาณแค่นี้ครับแล้วเราก็เอามาทาบเลยนะครับว่าจะใช้ประมาณแค่ไหนเราจะรู้เลยว่า เราต้องใช้แค่ไหน วิธีฟันนะครับเดี๋ยวนี้เขามีมีดนะครับมีดเป็นงอๆแต่อันนี้เราเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเลยนะครับง่ายๆก็แล้วเราก็ต้องดูนะกิ่งพอดีพอดีนะไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนกันไปอย่างกิ่งเนี้ยไม่แก่ไม่อ่อนกันไปนะครับเนี่ยเราจะล็อกกิ่งได้ง่ายๆเลยขูดเขียวๆออกเลยนะครับเพราะถ้าไม่ขูดเดี๋ยวเขามาติดกันแต่จริงๆแล้วต้องไว้ประมาณ2 วันนะฮะทิ้งให้แห้ง2 วันอย่างน้อยๆนะครับแต่ถ้ามากเกินไปก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวตายแล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรานะครับใช้ขี้โคลนทานิดนึง ขี้โคลนจากโคนต้นนี้ฮะ ทานิดนึงเหมือนกับว่าเรียกรากให้เขาออกมาแล้วก็อันนี้นะครับเป็นลูกตอนขุยมะพร้าวใส่ถุงก็ได้ครับ ถ้าลูกตอนขนาดนี้ก็กิ่งกันเนี่ยนะอาจจะใช้ลูกตอนใหญ่กว่านี้ก็ได้ แต่ถ้าใหญ่มากไม่ดีครับน้ำมันท่วมขังแฉะแล้วรากจะไม่ออก เนี่ยครับผ่าเลยครับปกติเราจะชุบน้ำกันนะลูกตอนชุบน้ำนิดนึง ถ้าทางนี้นะครับเอาลงนี้ดีกว่านะครับ เพราะถ้าไว้นี้พอถึงเวลาคุณมาตัดนี้อาจจะมาโดนกิ่งทางนี้อาจโดนรากได้ เพราะฉะนั้นเราเอาทางที่ผูกเชือกหรือใช้รากยางก็ได้นะครับ นี่ครับ รัดเข้าไปเลยครับง่ายๆครับ ตรงนี้ต้องรัดให้แน่นนะครับถ้าไม่แน่นเดี๋ยวลูกตอนเขาหลวม แล้วก็จะไม่ออก สมมติว่าถ้าหน้าฝนนะครับต้องทำอย่างนี้ฟ้ำหน่อยหนึ่งเพราะถ้าไม่ฟ้ำน้ำจะแฉะแต่ถ้าหน้าแล้งเราหมุนลูกตอนบางนี้เพื่อเวลาเรารดน้ำเราไม่ต้องดูแลเพราะ2 วัน 3 วันเรารดน้ำทีรดน้ำก็จะน้ำก็จะพุ่งขึ้นมาข้างบนแล้วน้ำก็จะไหลลงนี้เองตรงนี้ไม่ต้องดูแลอะไรเลยก็ประมาณ2 เดือนครับตรงนี้ครับ
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอการตอนกิ่งส้มโอจบไปแล้วนะคะ เด็กๆมาตั้งใจฟังคุณ KruPai สรุปการตอนกิ่งให้เด็กๆฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะ การตอนกิ่งหมายถึงวิธีการทำให้กิ่งพืชออกรากในขณะอยู่ติดกับต้นแม่ เมื่อกิ่งตอนนั้นออกรากดีแล้ว จึงตัดไปปลูกต่อไปค่ะ ค่ะ การตอนกิ่งนะคะ ใช้แก้ปัญหาโดยเฉพาะพืชบางชนิดนะคะ ที่ไม่สามารถออกรากได้โดยใช้วิธีการตัดชำนะคะ แต่ออกรากได้โดยวิธีการตอนกิ่งนั่นเอง สามารถทำได้ง่ายทั้งกลางแจ้งและในเรือนเพาะชำนะคะ นอกจากนี้นะคะ กิ่งตอนที่ยังมีจำนวนรากมากกว่ากิ่งตัดชำ เมื่อนำไปปลูกจึงมีโอกาสตั้งตัวได้เร็วกว่า การตอนกิ่งก็มีข้อเสียนะคะเด็กๆ ก็คือพืชที่นำไปปลูกเมื่อโตเต็มที่แล้วจะล้มง่ายนะคะ เพราะว่าไม่มีรากแก้วนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ คุณ KruPai ก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปอ่านตามคุณ KruPai ได้เลยค่ะ คำว่า tree T R E E แปลว่า ต้นไม้นะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ tree T R E E แปลว่า ต้นไม้ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้ขั้นตอนการทำ เด็กๆต้องเรียนรู้อุปกรณ์การทำกับ KruPai ก่อนนะคะ ได้แก่ ใบงานค่ะ กระดาษสี ได้แก่สีส้ม สีเขียว สีน้ำตาลนะคะ และกาวค่ะ เด็กๆเรียนรู้อุปกรณ์ครบแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมกันทำงานหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ
ค่ะ เด็กๆมาดูขั้นตอนในการทำฉีกปะรูปส้มให้สวยงามนะคะ อันดับแรกคุณครูก็จะเอากระดาษสีเขียวที่ครูตัดเตรียมไปให้เด็กๆนะคะ มาติดที่ใบก่อนนะคะ ค่ะ โดยครูก็จะฉีกสีเขียวนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นำไปทากาวนะคะ แล้วเราก็ จะเริ่มในการแปะขอบๆก่อนนะคะ ในขั้นตอนแรก เด็กๆฉีกมาแล้ว เด็กๆก็แปะ ขอบข้างนอกก่อนนะคะ แปะไปตามรูปเลยค่ะ แปะแล้วอย่าให้เหลือพื้นที่สีขาวนะคะ เด็กๆ ค่ะ เด็กๆก็ค่อยๆแปะไปเลยนะคะ แปะให้เต็มใบเลย ค่ะ นี่คุณครูก็แปะด้านนอกเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปครูจะแปะ ที่เหลือพื้นที่สีขาวนะคะ ค่ะ เด็กๆก็ฉีกไปปะทากาวมาเลยแล้วก็ค่อยๆแปะเหมือนเดิมนะคะ แปะอย่าให้เหลือพื้นที่สีขาวเลยนะคะ เด็กๆ ค่ะ นี่คุณครูก็แปะใบแรกเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเด็กๆก็แปะใบที่2เหมือนใบแรกที่เด็กๆทำเลยค่ะ โดยเริ่มจากการฉีกปะรอบๆของใบก่อนนะคะ ให้เหลือพื้นที่สีขาวที่เราจะได้รู้ว่าเราจะฉีกปะกันต่อไปค่ะ ค่ะ คุณครูก็เริ่มแปะใบที่2แล้วนะคะ เด็กๆ แปะไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ เด็กๆก็ค่อยๆแปะได้เลยนะคะ แปะไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ นี่คุณครูก็แปะด้านนอกขอบของใบเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเด็กๆก็แปะที่เหลือพื้นที่สีขาวอีกเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ เด็กๆก็ค่อยๆแปะเลยนะคะ ค่ะ คุณครูใกล้แปะเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆใกล้แปะเสร็จหรือยังคะ ค่ะ ทำกันไปต่อเลยจ้า ค่ะ นี่คุณครูก็แปะใบเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็นำสีเขียวมาแปะตรง นี้เลยนะคะ โดยเด็กๆต้องฉีกเป็นอันเล็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆฉีกอันใหญ่ก็จะแปะไม่ได้ ค่ะ เด็กๆก็ค่อยๆทำเลยค่ะ ค่ะ คุณครูก็แปะกลีบตรงจุกของส้มเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเด็กๆก็แปะก้านค่ะ โดยเด็กใช้สีน้ำตาลนะคะ ค่ะ เด็กๆก็ค่อยๆแปะเลยค่ะ นี่ค่ะ คุณครูก็แปะก้านเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เด็กๆก็นำสีส้มมาแปะ ขอบด้านนอกของลูกส้มก่อนนะคะ ค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆก็ค่อยๆแปะไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ คุณครูใกล้แปะเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆทำถึงไหนแล้วคะ เด็กๆก็ค่อยๆแปะไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบ อย่างนั้นเดี๋ยวออกนอกลูกส้มค่ะ ค่ะ นี่คุณครูก็แปะรูปส้มข้างๆเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเด็กๆก็นำสีส้มไปแปะข้างในลูกส้มที่เป็นพื้นที่สีขาวนะคะ ค่ะ เด็กๆก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เด็กๆก็ค่อยๆแปะไปเลยนะคะ ค่ะ เด็กๆก็แปะไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้เต็มลูกส้ม ค่ะ นี่คุณครูก็ฉีกปะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยไหมคะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆต้องตั้งใจทำเหมือนคุณครูนะคะ ผลงานของเด็กๆก็จะได้ออกมาสวยงามนั่นเองค่ะ